สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ บนเนื้อที่ 42.6 ตารางวาค่ะ ในคลิปนี้นะคะเป็นเจ้าของขายเองนะคะทุกท่าน ฟรีค่าโอนด้วยนะคะ 42.6 ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลัง บ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของตกแต่งใหม่ให้ทั้งหลังเลยนะคะทุกท่าน มีขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว อยู่บ้านเลขที่ 26 หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองลำพูนนะคะ เพียง 18 กิโลเมตรเท่านั้น อยู่ห่างจากตลาดสดป่าซาง 8 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตลาดสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ 20 กิโลเมตร ไม่เปี่ยวมีเพื่อนบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่กว้างๆนะคะ มีพื้นที่เหลือสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง 2 คันด้วยกันนะคะทุกท่าน ในราคามิตรภาพค่ะ 690,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมตกแต่งใหม่ให้หมดเลยนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่นะคะ อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนค่ะ สถานที่ใกล้เคียงภายในหมู่บ้านนะคะ จะมีทั้งหมด 400 หลังคาเรือนด้วยกันนะคะ มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ทั้งหมด 600 คนค่ะ อยู่ห่างจากศูนย์ปฏิบัติธรรมครูบาศรีวิชัย 50 เมตร อยู่ห่างจากโรงเรียนอนุบาลถึงป.6 นะคะ 500 เมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากวัดพระเจ้าตาเขียว 500 เมตร อยู่ห่างจากโรงเรียนมัธยมป่าซาง 5 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากอนามัยบ้านเรือนนะคะ 1.5 กิโลเมตร ห่างจากอบต. 1-2 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากตลาดนัด 2 กิโลเมตร ห่างจากตลาดลำพูน 18 กิโลเมตร ห่างจากตลาดโลตัส 6 กิโลเมตร ห่างจากสถานีตำรวจเพียง 6 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถที่จะติดต่อเจ้าของบ้านได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ หรือท่านใดต้องการเข้าไปรับชมพื้นที่จริงเป็นการประกอบการตัดสินใจก็สามารถโทรติดต่อเข้าไปโทรนัดล่วงหน้าได้เลยค่ะ พิกัด GPS ของที่ดินแปลงนี้นะคะ JK โน ใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดดูได้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะทุกท่าน มีทั้งรายละเอียดเบอร์ติดต่อและพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ คลิกเข้าไปรับชมกันเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ